ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะอยู่กับผม Wocket และตอนนี้ก็อยู่ใน twenty-two Win นะครับผมนะทุนเดิมจะมาเล่น Wolf Legend Mega Way จัดไป <laughs> โอเคทำผมบางเงินแน่นอนครับผมนะวันนี้ขอเปิดเหมือนเดิมจะเปิดไม่หนักครับผมนะก็ ปกติฮะขอแค่หมื่นห้าก่อนเปิดแรกขอไม่ให้หมื่นห้าก่อนนะ ไปเลยฮะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก ได้กี่โบนัสเว้ย สารธรรมดา สิบมาเพื่อนมาถึงสิบเลยมาโอเคสิบเอ็ดเลยครับยาวไปเพื่อนยาวไปครับยาวไปครับโอ้สิบเอ็ดแล้วดูสีแดงโอ้สีแดงเยอะมา เอ่อ ลองแล้วกันฮะลองเสี่ยงโชคไป เสี่ยงโชคไปสวยครับ เฮ้อ กูกดเพื่ออะไรวะเนี่ยกดแล้วได้ได้ได้มาเพิ่มแค่หนึ่งฟรีปิน แค่หนึ่งหมุนโอ้ เสี่ยงเกิน ได้มาแค่หมุนเดียวให้ตายเถอะ จะรอดหรือเปล่าครับหมื่นห้าเปิดแรก ผมว่าไม่น่ารอดว่ะท่านผู้ชมนะเออ ยากอะเนี่ยเหลือแค่สี่หมุนเองฮะท่านผู้ชม มันเป็นเกมเกลือไปแล้วเหรอวะเนี่ยเกมเนี้ย Wolf Legend เนี่ย มันไม่ใช่เป็นเกมเกลือเลยนะ โอ้ยแค่ปริศนามาอยู่ มับก็ให้เลขสิบโง่โง่หกร้อยสี่สิบ กระจอกมากเลยครับท่านผู้ชม ตัวมันกระจอกมากเลยครับ ตัว A ช่องสองตัว Q ก็ได้มาตัว Q ดีกว่าเป็นตัว J เลยทั้งนั้นไม่ได้เลยสักตัวหนึ่ง ดอกสุดท้ายครับเจ๊ง เจ๊งฮะ เจ๊งฮะพันห้าเองโคตรเจ๊งเลยเปิดแรกคือเจ๊ง อ้าวได้นกไว้เฮ้ยอุ้ยดอกเท่าไหร่หมื่นเจ็ด ไม่เจ๊งว่ะ เฮ้ย comeback เฉย ได้ไงวะ ได้มาสองหมื่นห้า กำไรได้ไงวะ เฮ้ย โหตอนแรกมันเจ๊งไม่ใช่หรอแล้วแบบดอกเดียวคือได้กำไรแล้วก็ดอกเดียวเกิดเลยว่ะ เฮ้ยไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้โหห้าโบนัสก็มาก็ผมสามต่อเนื่องไปเพื่อมายี่สิบหมุนมาจะได้หรือเปล่าวะเนี่ย ยาวๆไปหลายๆไปอย่าอย่าอยู่แค่นี้อย่าอยู่แค่เออยาวไปยาวไป ได้ห้าโบนัสขนาดนี้รู้ไหมมันยากโอ้ยหายไปหนึ่งต่อเนื่องแล้วครับผมนะ เออมาก่อน โอ้ยหายไปอีกหนึ่งต่อเนื่องอะต่อเนื่องสุดท้ายฮะ สามก็มาโอเคบวกสี่บวกสามไม่บวกเยอะๆไปเพื่อนสวยครับ สิบห้าหมุนแล้วถือว่าเยอะอยู่ โอ้ย อ่ะหมุนแล้วกันฮะท่านผู้ชมขออย่าแดงเดี๋ยวว่ารู้ไหมว่ามันได้ยากอย่าแดงสวยครับโอเค มา ขอเยอะๆขอสามมาสามมาสามมาบวกสามมาบวกหนึ่งซะงั้น อ่ะบวกไปเรื่อยๆไป อย่าหยุดโอ้โหมาอีกแค่หมุนเดียวแยะ ครับสิบหกหมุน เริ่มต้นด้วยคูณหนึ่งครับ โอเคเปิดแรกสวยเปิดแรกมีตัวปริศนาแพงมาเพื่อเปิดแรกสวยดิโอ้โหสองพันห้าร้อยห้าสิบ ตัวแพงสุดเลยครับท่านผู้ชมแต่เสียดายแม่งเอ้ยแค่คูณหนึ่งเองไง เสียดายสุด ดอกนี้อะไรสามพันสองร้อยหายไปเกือบเต็มจอเฟสเฟ่ อ่าลุ้นตัวอะไรต่อดีไหมเนี่ยโอเคได้เลขเก้าอยู่ครับผมนะชมนะจังหวะนี้อ่ะ เอ่อลุ้นตัว J ช่องสองเลขสิบก็ได้มา โอ้โหเป็นตัว A ไม่ได้เลยสักตัวหนึ่ง โอเคแพงอะแพงมาเพื่อนแพงมาสุดจอนะสุดจอแพงมาเพื่อนตัว J โดดนี้เท่าไหร่แปดพันบาทครับผมนะผู้ชมเสียดายแค่คูณสี่เองไงตัว Q ช่องหนึ่งสวยครับผมสวยครับสวยครับ โอเคดอกนี้สวย แปดพันห้าร้อย บาท ปริศนาออกดีไว้เฮ้ยครั้งนี้ เหลือแปดหมุนสวยเพื่อนแพงมาแพงสุดมาแพงแพงมาสู้สั่นหน่อยสวยฮะดอกนี้เท่าไหร่เจ็ดพันบาทนะนกเหยี่ยวนะครับผมสวย ไม่มีเทคนิคอะไรเลยครับผมนะค่ายบูปินมีเทคนิคแต่ค่ายพีพีเท่านั้นค่ายบูปินคือวัดดวงเอาเลยครับ นะ กำไรว่ะท่านผู้ชม กำไรทุกดอกเลยครับ ซื้อสองรอบก็กำไรสองรอบ อย่างได้เลขเก้าอยู่อีกสี่พันสวย ตัวเจช่องสามอ่ะ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เหลือหกตาครับ ปริศนาเพิ่มอีกเพื่อนไม่พอนะแค่นี้ เหลือสี่ตา ไม่ อย่าบอกนะว่าได้นิดเดียวแค่นี้ น่าจะใช่ครับน่าจะให้แค่นี้อาจจะได้เลขเก้าอยู่ เลขเก้าตัวเคสองพันสองร้อยบาทคูณสิบสองเข้าให้ตอนนี้ถือว่าน้อยมากครับ เลขสิบช่องหนึ่งยังได้อยู่ตัว A ก็ยังได้อยู่ครับตัว J ช่องสามมาเปล่าลุ้นตัว J ช่องสามครับลุ้นตัว J ช่องสาม โอ้ยังลุ้นอยู่ครับยังได้ลุ้นอยู่ตัว J ช่องสามมาเพื่อน ขอละ J สามได้โอ้ย ก็ยังลุ้นต่อไป เจ สาม ไม่เป็นตัว A ซะงั้นโอ้เสียดายมากแต่ได้มาหมื่นห้าครับถือว่าสวยอยู่ อ่ะดอกสุดท้ายปริศนามาเพื่อนมาโอ้โหได้ฮะยังได้อยู่แพงมาแพงแพงมาแพงสุดมาตัว A โง่ๆโอ้ยพันห้า โคตรน้อยเลยครับตัวปริศนา นึกว่าจะเป็นแพงไปเลยอ่ะโอ้ย แต่ได้กำไรครับ ได้กำไรเฉย <laughs> ได้กำไรได้ไงวะ เฟี้ยวดิท่านผู้ชมอย่างเงี้ย ได้กำไรทั้งสองรอบเลยนะครับผมท่านผู้ชมรอบแรกคือกำไรไม่เท่าไหร่แต่ครั้งนี้กำไรโอ้เยอะนะเออไม่ใช่น้อยๆเลยนะท่านผู้ชมนะเออ โอเคครับก็สำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะชอบกดไลค์กด subscribe ช่องนี้นะครับแล้วก็ผมมีกลุ่มนะที่ผมปักหมุดไว้ด้านล่างนะครับผมนะครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะบ๊ายบายปุ๊ดปุ๊ด